ไปขึ้นไปดูลิงครับ ลิงที่เขาใหญ่ครับ <laughs> ไหนไหน มันมาลงไปแล้วบ่ เจ๊ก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 
ยี่กระโดดขึ้นรถ
ไหนกองทัพดิน ไปลงไปดูลงไปดูเนอะ ฟึบฟึบฟึบ
ลิงตัวใหญ่
โอ้มันเดินเต็มเลยหนู เจ๊ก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 
บอกว่าห้ามให้อาหารแต่มันมาขโมยไปกิน
เออ นะไปดูตรงนี้มีอยู่ตัวหนึ่ง อ้าว โอ้ย เจ๊กเจ๊กเจ๊ก มาละมาละมาละ
ลิง
เออ เดี๋ยว มัน โอ้
อ้าว ยืนสองขาด้วย ลิง
เจ๊กเจ๊ก เจ๊กโอ้นนข้างบนอีกตัวหนึ่ง จ๊ะจ๊ะเอ๋ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้
สองตัวเลยสองตัวเลยพ่อนั่นน่ะ ลิง
โอ้ ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้
น่าเกลียดมาก นี่มันที่จอดรถ เนี่ยลิง ไม่เป็นไรแม่เฝ้ารถเอง ลูกเด็กเฝ้ารถเรา นี่ก็โจรไหนโจรวะ
ไหนมันอยู่ไหนโน่นโน่นไปแล้วโน่นไปแล้วโน่น
นี่ไง
เนี่ยมันขึ้นมาแล้วเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวเฟี้ยวมันขึ้นมาแล้ว เอ้ย โอ้ยสองตัวสองตัว
มันจะกัดแกเด้อเขาทำแบบนี้แต่ว่ามันจะกัด
ตะ
ลิงหิวด้วย
เจ๊ก เจ๊ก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 
เฮ้ยไปไกลมันเนอะ มันกระโดดเอากล้องไประวังมันกระโดด
มาละมันมาละมาใกล้ละมาใกล้ละ
ทำไมมันน่ารัก
อย่าไปยุ่ง
อย่าเขากัดแก เขาเรียกกันกัดแก
เดี๋ยวโอ้โหโอ้ ไปละไปละไปละ ไปละไปละไปไหน ไปละ
มันจะไปขึ้นรถแล้ว
มันจะไปขโมยของ ไปขโมยของ
ฮะ มันจะขโมยของไหมเอ้าเอ้ามันขึ้นไปทำอะไรน่ะ
จะเปิดประตูรถเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระวังมันกระโดดเอา ต้องไป
ฮะ
สี่ตัว
มีกี่ตัวนะ เออ
เหมือนคนเลย
เหมือนเลยใช่ไหมโอ้นี่ตัวหนึ่งมาละมาละ ตัวหลังมาละ อ๋อโอ้โห โอ้โห โอ้โหโดูตูด
ไม่ทำอะไรสงสัยมันเคยตกต้นไม้มั้ง
ตัวเล็ก